สวัสดีครับแล้วเข้าสู่รายการมาแรงกับBANGKOKLAWนะครับวันนี้ท่านก็อยู่กับผมติวเตอร์วินนะครับใน EP ที่ 30 แล้วก็จะนำคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจจากบทบรรณาธิการเนติบัณฑิตเล่มที่ 15 มาพูดคุยกันนะครับโดยประเด็นของเราวันนี้จะเป็นเรื่องของข้อห้ามฎีกาในคดีอาญานะครับประเด็นตามบทบรรณาธิการของเราก็จะมีอยู่ว่านะครับศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับ พิพากษาในชั้นไต่สวนมูลฟ้องนะครับคือไต่สวนมูลฟ้องมานะครับราษฎรเป็นโจทก์ฟ้องคดีอาญาศาลชั้นต้นไต่สวนมูลฟ้องปุ๊บเห็นว่าคดีไม่มีมูลนะครับพิพากษายกฟ้อง ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องนะครับโจทก์ก็อุทธรณ์ บอกว่าเฮ้ยคดีผมมีมูลครับคุณยกฟ้องได้ไงนะครับศาลฎีไม่ใช่ศาลอุทธรณ์นะครับ ได้รับอุทธรณ์ของโจทก์ขึ้นมาแล้วก็บอกว่าคุณอุทธรณ์อะไรมาเนี่ยอุทธรณ์คุณต้องห้ามเพราะฉะนั้นพิพากษายกอุทธรณ์ครับเพราะเป็นอุทธรณ์ที่ต้องห้ามตามกฎหมาย ทีนี้ปัญหาก็คือว่าแบบนี้ครับ คดีของโจทก์เนี่ยต้องห้ามฎีกาตามมาตรา 220 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาหรือไม่นะครับ220 เป็นเรื่องอะไรฮะเป็นเรื่อง2ศาลล่างยกฟ้องห้ามคู่ความฎีกานะครับนี่คือ 220 ทีนี้แบบนี้ครับถือว่าต้องห้ามฎีกาตาม 220 ไหมศาลชั้นต้นยกฟ้อง แต่ศาลอุทธรณ์ไม่ได้ยกฟ้องนะครับเป็นยกอุทธรณ์อย่างเงี้ยนะครับ นะต้องห้ามไหมในเมื่ออุทธรณ์ก็เป็นคำฟ้องเหมือนกันถูกไหมฮะยกอุทธรณ์เนี่ยถือว่าเป็นยกฟ้องไหมนะครับต้องห้ามฎีกาไหมนะครับนี่คือประเด็นของเราวันนี้นะครับเป็นไงฮะ นะซึ่งการจะตอบคำถามไม่ได้ท่านก็ต้องมีความรู้เรื่องของสิทธิในการฎีกาในคดีอาญาซะก่อนใช่ไหมฮะว่าข้อห้ามฎีกาในคดีอาญาเนี่ยเป็นยังไงบ้างโดยเฉพาะไอ้มาตรา220เนี่ยมันเป็นยังไงอะนะครับยกฟ้องแบบไหนต้องห้ามบ้างนะครับเอาละเราลองมาดูภาพรวมของเรื่องของการฎีกาในคดีอาญากันก่อนนะครับแน่นอนครับ ระบบศาลยุติธรรมของไทยนะครับมี3ชั้นศาลใช่ไหมศาลชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกานะครับซึ่งในการที่พิจารณาเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามลำดับชั้นศาลไปนะครับศาลชั้นต้นก่อนนะครับทีนี้ถ้าเกิดไม่พอใจคู่ความไม่พอใจก็จะต้องมีการอุทธรณ์ขึ้นไปอุทธรณ์เสร็จศาลอุทธรณ์พิพากษาปุ๊บไม่พอใจอีกก็ต้องมีการฎีกาขึ้นไปตามลำดับชั้นศาลนะครับซึ่งไอการจะอุทธรณ์ฎีกาขึ้นไปเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคดีสามารถอุทธรณ์ฎีกาได้หมดใช่ไหมครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยคดีล้นศาลตายเลยนะครับศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาไม่ได้มีเยอะนะครับ <laughs> นะมีไม่กี่ศาลเท่านั้นเองนะครับผู้พิพากษาก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเกิด เราอนุญาตให้ทุกคดีเนี่ยขึ้นศาลสูงได้หมดเนี่ยตายพอดีครับ <laughs> คดีล้นศาลพอดีนะครับ100 ปีกว่าจะหมดใช่ไหมเคลียร์เพราะฉะนั้นแน่นอนครับมันจะต้องมีตัวกรองอยู่บ้างนะครับไม่ใช่ว่าให้อุทธรณ์ฎีกาได้ทุกคดีมันจะต้องมีตัวกรองอยู่ มีข้อห้ามอยู่ว่าคดีแบบไหนบ้างต้องห้ามอุทธรณ์คดีแบบไหนต้องห้ามฎีกานะครับซึ่ง ถ้าเป็นเรื่องชั้นอุทธรณ์เนี่ยมาตราหลักๆก็อย่างเช่นมาตรา193นะครับต้องเป็นคู่ความนะและอุทธรณ์ได้ต้องเป็นการโต้แย้งคำพิพากษาศาลชั้นต้นใช่ไหม หรือ193ทวิเป็นเรื่องของการห้ามอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงในคดีที่มีอัตราโทษต่ำๆนะครับ196เป็นเรื่องห้ามอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณาที่ไม่ทำให้คดีเสร็จสำนวนใช่ไหมนะครับประมาณนี้ในเรื่องของชั้นอุทธรณ์ซึ่งมันก็ไม่ใช่ประเด็นของเราในวันนี้นะครับประเด็นของเราจะเป็นเรื่องของชั้นฎีกานะครับในวันนี้ ข้อห้ามในเรื่องของชั้นฎีกาจริงๆมาตรามันเยอะกว่าชั้นต้น มันเยอะกว่าชั้นอุทธรณ์ครับนะมาตราเนี่ยค่อนข้างจะมีจำนวนเยอะกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเอาลองมาดูภาพรวมกันก่อนนะครับนะ ข้อห้ามในการฎีกาในคดีอาญาเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่มาตราประมาณนี้นะที่ติวเตอร์เอามาฝากวันนี้ก็มาตราแรกนะครับมาตรา216ก็คือการที่คุณจะฎีกาในคดีอาญาได้แน่นอนครับคุณต้องเป็นคู่ความครับถ้าคุณไม่ใช่คู่ความคุณย่อมไม่มีสิทธิ์ที่จะฎีกาเช่นอะไรฮะเช่นสมมติอัยการเป็นโจทก์นะครับฟ้องคดีอาญามานะและผู้เสียหายครับยื่นคำร้องตามมาตรา 44/1 นะครับขอให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นคดี ส่วนแพ่งเข้ามาทีนี้ เขายื่น 44/1 เนี่ยถามว่าเขาเป็นคู่ความในคดีส่วนอาญาด้วยไหมคำตอบคือไม่ครับ การยื่น 44/1 อย่างเดียวเนี่ยคุณเป็นแค่โจทก์ในคดีส่วนแพ่งเท่านั้นครับแต่ถ้าคุณอยากจะเป็นคู่ความในคดีอาญาด้วยคุณต้องยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ตามมาตรา 30 เข้ามาอีกด้วย แต่กรณีนี้สมมติว่าเขาไม่ได้ยื่น 30 ครับเขายื่น 44/1 อย่างเดียวแบบนี้ครับเขาก็ไม่ได้เป็นคู่ความในคดีส่วนอาญาเพราะฉะนั้นถ้าศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องอัยการอุทธรณ์ขึ้นมา ศาลอุทธรณ์ยกฟ้องอีกสมมติแล้วไอ้ผู้เสียหายเนี่ยอยากจะฎีกา ถามว่าต้องมาดูมาตราที่เหลือไหมฮะ218 19 20ไม่ต้องไปดูเลยครับเพราะว่าคุณไม่ใช่คู่ความตั้งแต่แรกแล้วนะครับคุณไม่ใช่คู่ความตั้งแต่แรกคุณเป็นคู่ความเฉพาะส่วนแพ่งเท่านั้นแต่คดีส่วนอาญาคุณไม่ใช่คู่ความตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นคุณย่อมไม่มีสิทธิ์ที่จะฎีกาในคดีส่วนอาญาได้ตามมาตรา216นั่นเองนะครับต่อมานะครับยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับมาตรา216ก็คือว่าการที่คุณจะฎีกาได้เนี่ยคุณจะต้องโต้แย้งคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ นะว่าคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เนี่ยมันไม่ถูกต้องอย่างไรบ้างที่ถูกควรจะเป็นแบบไหนนะฮะการฎีกาต้องเป็นการโต้แย้งคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ ถ้าเกิดว่าคุณฎีกามาเนี่ยแต่คุณไม่ได้โต้แย้งศาลอุทธรณ์เลยคุณมัวแต่ไปโต้แย้งคำพิพากษาศาลชั้นต้นอย่างเดียวเลยนะครับว่า ผมขอฎีกาต่อศาลฎีกาว่าไอ้ที่ศาลชั้นต้นพิพากษามาว่าอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ถูกเลยครับที่ถูกควรจะเป็นแบบนี้ครับแต่ไม่ได้พูดถึงคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เลยสักนิดนะครับโต้แย้งศาลชั้นต้นอย่างเดียวอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นฎีกาที่ไม่ได้โต้แย้งคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ไม่ชอบด้วยมาตรา216นะเป็นประมาณนี้นะครับมันจะมีประเด็นตามฎีกาของเราวันนี้ด้วยนะครับ216เนี่ยเดี๋ยวท่านจะได้เห็นกันนะครับเอาละมาตราถัดมาเป็นเรื่องมาตรา218นะก็คือเป็นกรณีที่ศาลอุทธรณ์เนี่ยพิพากษายืนหรือแก้ไขเล็กน้อย แบบเนี้ยก็จะต้องมาดูมาตรา218ว่า ศาลอุทธรณ์เนี่ยลงโทษจำเลยเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าลงโทษจำคุกจำเลยไม่เกิน5ปีอย่างเงี้ยก็ต้องห้ามคู่ความฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงแต่ถ้าลงโทษจำคุกจำเลยเกิน5ปีแล้วแบบเนี้ยต้องห้ามโจทก์ นะก็จะประมาณนี้นะครับเราไม่พูดรายละเอียดเยอะนะครับอันนี้เป็นแค่ภาพรวมเฉยๆนะครับ ต่อมา219เป็นเรื่องของกรณีศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้ไขมากอย่างเงี้ยต้องมาดู219นะครับก็คือต้องมาดูว่าศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุกหรือปรับเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าทั้งศาลชั้นต้นชั้นอุทธรณ์พิพากษา จำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาททั้งคู่อย่างเงี้ยก็ต้องห้ามคู่ความฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงเว้นแต่ว่าถ้าศาลอุทธรณ์ดันพิพากษาเพิ่มเติมโทษจำเลยด้วยแบบนี้ไม่ต้องห้ามจำเลยนะก็จะประมาณนี้นะครับไม่พูดรายละเอียดเยอะนะครับเป็นแค่ภาพรวมนะครับทีนี้219เนี่ยก็จะมีเบบีอยู่2ตัวนะฮะก็คือ219ทวิกับ219ตรีทวิก็จะเป็นเรื่องของห้ามฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับวิธีการเพื่อความปลอดภัยแต่เพียงอย่างเดียวนะ219ตรีเป็นเรื่องของกรณีศาลชั้นต้นลงโทษกักขังนะครับไม่ว่าจะเป็นกักขังแทนจำคุกแทนค่าปรับหรืออะไรก็ตามนะครับถ้าเป็นการกักขังโดยศาลชั้นต้นเนี่ยถ้าศาลอุทธรณ์ไม่ได้พิพากษากลับให้ยกฟ้อง แบบนี้ก็ห้ามคู่ความฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงนะก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องของ219ต่างๆทีนี้สุดท้ายมาตรา220ซึ่งเป็นประเด็นหลักของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของกรณีทั้งศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องโจทก์แบบนี้ครับต้องห้ามมิให้คู่ความฎีกา นะครับก็จะประมาณนี้นะครับภาพรวมในเรื่องของสิทธิข้อห้ามต่างๆในการฎีกานะครับในคดีอาญาก็จะมีอยู่กี่มาตราเนี่ย1 2 3 4 5 6มีแค่6มาตรานี้เองนะครับนะ ซึ่งประเด็นหลักวันนี้จะเป็นเรื่องของ220นะครับทีนี้มันมีอีกนิดนึงก็คือว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของข้อห้ามฎีกาตาม218 219 220เนี่ยมันจะมีมาตรา221บอกว่าสามารถที่จะมีการอนุญาตหรือรับรองให้ฎีกาได้นะครับอนุญาตก็คือเป็นกรณีผู้พิพากษาที่ นั่งพิจารณาลงชื่อในคำพิพากษาทำความเห็นแย้งในศาลชั้นต้นชั้นอุทธรณ์อย่างเงี้ยนะครับ เห็นว่าเป็นปัญหาสำคัญควรขึ้นสู่ศาลสูงสุดนะครับและอนุญาตให้ฎีกาได้ ถ้าเป็นรับรองก็จะเป็นเรื่องของอัยการสูงสุดเซ็นชื่อในฎีการับรองว่ามีเหตุอันควรจะฎีกาได้อย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะแม้ว่าจะเป็นคดีที่ต้องห้ามตาม218 219 220ก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีการอนุญาตมีการรับรองตาม221แบบนี้ก็สามารถขึ้นสู่ศาลฎีกาได้นะครับแต่ทีนี้ ข้อควรระวังนิดนึงนะครับ221เนี่ยมันมีเฉพาะ218 219 220นะ มันไม่รวมถึง ไอเบบี2ตัวนี้ด้วยนะครับมันไม่รวม219ทวิกับตี นะครับไม่รวมนะครับอันเนี้ยเพิ่งออกประเด็นเนี้ยเพิ่งออกผู้ช่วยผู้พิพากษาสนามใหญ่ล่าสุดไปเนี่ยนะครับ <laughs> เพิ่งออกไปเลยล่ะนะครับในเรื่องของ219ตรีเนี่ยไม่มีใน221นะเพราะฉะนั้นอนุญาตรับรองไม่ได้นะจ๊ะนะครับเบบี2ตัวนี้โอเคนะเอาละทีนี้เรามาเข้าประเด็นหลักของเรากันนะครับมาตรา220นะครับมาตรา220บอกว่า ห้ามมิให้คู่ความครับฎีกาในคดีที่ทั้งศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องโจทก์ นะสองศาลล่างยกฟ้องห้ามคู่ความฎีกานะครับซึ่งห้ามคู่ความในที่นี้ก็ทุกฝ่ายนะครับทั้งโจทก์จำเลยฎีกาไม่ได้เลยนะครับและไอ้ที่ว่าห้ามฎีกาเนี่ยนะครับ ห้ามฎีกาเห็นไหมฮะ กฎหมายบอกห้ามฎีกาเฉยๆนะ ท่านอย่าไปเคลิ้มตามมาตราที่ผ่านๆมานะครับ218 219 19 ทวิ 19 ตี บอกว่าห้ามฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงหมดเลยใช่ไหมถ้าเกิดท่านท่องตัวบท220แล้วท่านไม่แม่นเนี่ยท่านไปเคลิ้มตามมาตราก่อนๆเนี่ย ท่านก็อาจจะนึกว่า ห้ามไม่ให้คู่ความฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงแหละมั้ง220ผิดนะครับ ผิด220เนี่ยห้ามฎีกาเฉยๆก็เท่ากับว่า ไม่ว่าจะปัญหาข้อเท็จจริงข้อกฎหมายห้ามหมดครับ ห้ามหมดไม่ว่าปัญหาข้อเท็จจริงข้อกฎหมายก็ตาม นะครับท่านท่องกฎท่านท่องตัวบทเนี่ย ระวังตรงนี้นะครับระวังตรงนี้ให้ดีท่านอย่าไปเคลิ้มตามมาตราก่อนๆนะครับท่องให้แม่นนะครับห้ามทุกปัญหานะครับทีนี้ ปัญหาสำคัญประการถัดมาไอ้คำว่ายกฟ้องเนี่ย แบบไหนบ้างถือว่าเป็นกรณีศาลสองศาลล่างพิพากษายกฟ้อง นะเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ยกฟ้องตรงๆนะครับแบบอื่นเนี่ยกรณีอื่นๆก็มีเหมือนกันที่ศาลฎีกาตีความว่ามีผลเท่ากับยกฟ้องแม้ว่าศาลล่างเนี่ยไม่ได้ใช้คำว่ายกฟ้องก็ตามนะครับ ลองมาดูกันนะครับ แน่นอนถ้าเป็นกรณีใช้คำว่ายกฟ้องตรงๆเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหานะครับ ทีนี้คำว่ายกฟ้องเนี่ยนะครับเราไม่ต้องคำนึงถึงเหตุผลนะครับศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องทั้งคู่แม้ว่าจะเป็นคนละเหตุผลกันก็ตามนะครับยกฟ้องทั้งคู่แม้ว่าคนละเหตุผลแต่ยกฟ้องเหมือนกันน่ะ ก็เท่ากับว่าต้องห้ามฎีกานะครับและไม่ว่าจะเป็นการยกฟ้องในปัญหาข้อเท็จจริงข้อกฎหมายอย่างที่บอกนะครับเห็นไหมฮะห้ามฎีกา ไม่ได้มีบอกนี่ว่าปัญหาอะไรนะครับเพราะฉะนั้นทั้งข้อเท็จจริงข้อกฎหมายห้ามฎีกาหมดครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ <coughs> ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องในปัญหาข้อเท็จจริงเพราะว่าฟังว่าจำเลยไม่ได้กระทำมันเป็นคนอื่นทำนะครับจำเลยไม่ได้แทงผู้ตายเลยนะครับคนอื่นแทง ยกฟ้องเป็นปัญหาข้อเท็จจริงปรากฏว่าคดีขึ้นสู่ศาลอุทธรณ์มาศาลอุทธรณ์บอกว่า คดีโจทก์ขาดอายุความครับ ยกฟ้องในปัญหาข้อกฎหมายคดีโจทก์ขาดอายุความ แบบนี้ครับ ยกฟ้องเหมือนกันเห็นไหมฮะเป็นการยกฟ้องทั้งคู่สองศาลล่างแม้ว่าจะต่างเหตุผลกันแม้จะเป็นข้อเท็จจริงข้อกฎหมายห้ามหมดครับเพราะฉะนั้นถ้าโจทก์จะฎีกาว่าศาลครับคดีโจทก์เนี่ย ไม่ได้ขาดอายุความครับและไอ้จำเลยก็เป็นคนแทงด้วยแบบนี้ครับ ห้ามหมดครับไม่ว่าจะปัญหาข้อเท็จจริงข้อกฎหมายในเมื่อศาลล่างทั้งสองพิพากษายกฟ้องแล้วห้ามฎีกาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะปัญหาข้อเท็จจริงข้อกฎหมายก็ตามแต่ โอเคนะ <laughs> นะครับถ้าท่านท่องตัวบทไม่แม่นเนี่ยท่านเสร็จเลยเอ้าอายุความปัญหาข้อกฎหมายนี่220ห้ามปัญหาข้อเท็จจริงไม่ใช่เหรอไม่ใช่นะครับห้ามหมดนะครับข้อเท็จจริงข้อกฎหมายก็ห้าม โอเคนะเอาละทีนี้ ยกฟ้องในที่นี้เนี่ยนะฮะอย่างที่บอกว่าบางครั้งเนี่ยแม้ศาลล่างไม่ได้ใช้คำว่ายกฟ้อง แต่ว่า ศาลฎีกาก็เคยมีการตีความเอาไว้หลายอย่างเลยแหละครับว่าบางอย่างเนี่ยแม้ไม่ได้ใช้คำว่ายกฟ้องแต่ว่ามีผลเหมือนกับยกฟ้องเพราะฉะนั้น ก็ต้องห้ามเช่นเดียวกันเช่นนะครับ ศาลล่างทั้งสองเนี่ยพิพากษาลงโทษครับไม่ได้ยกฟ้องด้วยนะลงโทษครับแต่เป็นการลงโทษในข้อหาอื่นนอกจากข้อหาที่โจทก์ฟ้อง อย่างนี้ก็เท่ากับว่า ต้องห้ามไม่ให้โจทก์เนี่ยไปฎีกาในข้อหาที่ตัวเองฟ้องอีกนะครับเพราะถือว่าศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องในข้อหานั้นแล้วต้องห้ามตาม220เช่นอะไรฮะ ยกตัวอย่างนะครับ โจทก์ฟ้องข้อหาฆ่าผู้อื่นนะครับตามมาตรา 288 ประมวลกฎหมายอาญาฐานฆ่าคนตาย ศาลชั้นต้นบอกว่าเฮ้ยจำเลยมันไม่ได้มีเจตนาฆ่าครับจำเลยมีเจตนาทำร้ายมากกว่าศาลอุทธรณ์พิพากษาลงโทษมาตรา 290 ฐานทำร้ายผู้อื่น เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ศาลอุทธรณ์ครับพิพากษา ยืนตามศาลชั้นต้น ลง 290 เหมือนกัน แบบนี้ครับถ้าท่านไม่รู้แนวฎีกานี้เนี่ยท่านเสร็จเลยครับท่านก็จะบอกว่าเฮ้ย กฎหมายบอกว่าถ้ายกฟ้องเนี่ยห้ามฎีกาไอ้นี่ไม่ได้ยกฟ้องซะหน่อยศาลชั้นต้นก็ลงโทษศาลอุทธรณ์ก็ลงโทษมันจะไปต้องห้ามได้ยังไง ใช่ไหมครับแต่ช้าก่อนครับการที่ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษ 290 ศาลอุทธรณ์ก็พิพากษาลงโทษ 290 ก็เท่ากับว่าไงครับเท่ากับว่าทั้งศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องในข้อหา 288 ที่โจทก์ฟ้องมาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากโจทก์จะฎีกาว่าศาลฎีกาครับได้โปรดกรุณาลงโทษจำเลยตามมาตรา 288 ที่ผมฟ้องมาด้วยครับ แบบนี้ครับฎีกาโจทก์จะต้องห้ามตามมาตรา 220 ทันทีนะครับเพราะว่าถือว่าทั้งศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องข้อหา 288 แล้วเพราะฉะนั้นฎีกาของโจทก์ที่ว่าให้ลงโทษตาม 288 จึงต้องห้ามตามมาตรา 220 นั่นเอง เห็นไหมฮะนะครับเอาละจบตัวอย่างแรกนะครับตัวอย่างถัดมา ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ไม่ประทับฟ้อง ก็ถือเป็นการยกฟ้องเช่นเดียวกันตามมาความหมายของมาตรา 220 นะครับเช่น ไม่ประทับฟ้องเพราะว่าโจทก์ซึ่งเป็นอัยการเนี่ย ไม่ได้พาตัวจำเลยมาศาลพร้อมกับคำฟ้องตามมาตรา 165 นะครับก็เลยไม่ประทับฟ้องนะครับคุณไปเอาจำเลยมาให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาฟ้องนะครับหรือโจทก์ฟ้องผิดศาลศาลก็เลยไม่ประทับฟ้องนะครับพอโจทก์อุทธรณ์ขึ้นไปศาลอุทธรณ์พิพากษายืนอีกนะครับไม่ประทับฟ้องเหมือนเดิมแบบเนี้ยนะครับศาลฎีกาก็บอกว่าแบบเนี้ยนะฮะ แม้จะใช้คำว่าไม่ประทับฟ้องแต่ผลมันก็ไม่แตกต่างอะไรกับยกฟ้องเพราะฉะนั้นต้องห้ามฎีกาตาม 220 เช่นเดียวกันนะครับติวเตอร์มีเลขฎีกามาให้เผื่อใครจะไปค้นดูนะครับแต่ถ้าไม่อยากค้นก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าหลักมันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ ฟังแค่นี้พอนะครับ ถัดมานะครับจำหน่ายคดีนะแม้ไม่ได้ใช้คำว่ายกฟ้องแต่ว่าถ้าศาลชั้นต้นจำหน่ายศาลอุทธรณ์ก็จำหน่ายเหมือนกันแบบเนี้ยก็ถือว่ามีผลเท่ากับยกฟ้องนั่นเองต้องห้ามฎีกาเช่นเดียวกันครับเช่นศาลชั้นต้นบอกว่าสิทธินำคดีอาญามาฟ้องระงับแล้วครับฟ้องคุณเป็นฟ้องซ้ำจำหน่ายคดีออกจากศาลระบบความโจทก์อุทธรณ์ขึ้นมาศาลอุทธรณ์พิพากษายืน แบบนี้ครับต้องห้ามตาม220เช่นเดียวกันนะครับหรือ อันนี้เป็นยกฟ้องนะครับเป็นการยกฟ้องแต่เป็นการยกฟ้องเพราะโจทก์ไม่มาศาลตามกำหนดนัดตาม166นะฮะ โจทก์ไม่มาศาลตามกำหนดนัดศาลยกฟ้องตามมาตรา166อย่างนี้นะครับถ้าโจทก์อุทธรณ์คำพิพากษาให้ยกฟ้อง ศาลอุทธรณ์พิพากษายื่นให้ยกฟ้องเหมือนเดิมอันนี้ครับแน่นอนครับมันเป็นยกฟ้องเต็มตรงๆเลยนี่ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นศาลอุทธรณ์ยกฟ้องศาลชั้นต้นก็ยกฟ้องและแม้จะเป็นการยกฟ้องตาม166ไม่ได้ยกฟ้องในเนื้อหาความผิดก็ตาม ก็ถือเป็นการยกฟ้องต้องห้ามฎีกาตาม220เช่นเดียวกัน นะครับเอาละแต่ทีนี้ไอ้ตัวอย่างตรงนี้นะครับ ให้ท่านระวังนะครับลองมาเปรียบเทียบกับตัวอย่างถัดไป กรณีตาม166เนี่ยนะครับถ้าสมมติโจทก์ไม่ได้ไปอุทธรณ์ตัวคำพิพากษายกฟ้อง ถ้าเกิดว่าโจทก์เนี่ยยื่นคำร้องขอพิจารณาใหม่เข้ามาตามมาตรา166วรรค2อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าโจทก์สามารถขอพิจารณาใหม่ได้ไงโดยแสดงต่อศาลว่ามีเหตุสมควรจึงมาไม่ได้ตาม166วรรค2ใช่ไหมซึ่งกรณีแบบนี้นะครับ อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าโจทก์ยื่นคำร้อง166เข้ามาศาลชั้นต้นยกคำร้อง โจทก์อุทธรณ์คำสั่งที่ยกคำร้องไป ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนยกคำร้องขอพิจารณาใหม่เหมือนกัน แบบนี้ฮะ ไม่ต้องห้ามฎีกานะครับ ไม่ต้องห้ามตาม220นะ เพราะว่าอะไรครับเพราะมันเป็นการยกคำร้องครับ มันเป็นการยกคำร้องไม่ใช่ยกฟ้อง นะซึ่งจะต่างจากอันเมื่อกี้นะอันเมื่อกี้โจทก์ไม่ได้ยื่นคำร้องขอพิจารณาใหม่โจทก์มันอุทธรณ์คำพิพากษาให้ยกฟ้องเลยนะครับมันไม่ได้ยื่นคำร้องอะไรเข้าไปมันอุทธรณ์คำพิพากษาที่ยกฟ้องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าศาลอุทธรณ์พิพากษายืน ก็เท่ากับศาลอุทธรณ์ยกฟ้องโจทก์เหมือนกันไงมันก็เลยต้องห้ามตาม220แต่ถ้าเป็นกรณี คำร้องขอพิจารณาใหม่อันนี้มันไม่ใช่การอุทธรณ์คำพิพากษายกฟ้องแล้วนะครับมันเป็นเรื่องคำร้องนะครับศาลอุทธรณ์ยกคำร้องขอพิจารณาใหม่ ศาลชั้นต้นก็ยกคำร้องขอพิจารณาใหม่มันไม่ใช่ยกฟ้องครับมันเป็นเรื่องของคำร้องขอพิจารณาใหม่ เพราะฉะนั้น โจทก์สามารถฎีกาในเรื่องคำร้องขอพิจารณาใหม่ได้ครับไม่ต้องห้ามตาม220โอเคนะฮะเอาละทีนี้ลองมาดูตัวอย่างสุดท้ายนะครับ อันนี้แหละครับเป็นประเด็นตามฎีกามาแรงของเราวันนี้ด้วยก็คือกรณีที่ ศาลอุทธรณ์เนี่ยพิพากษายกอุทธรณ์ครับเพราะเป็นอุทธรณ์ต้องห้ามอันนี้เคยมีฎีกาปี63ตัดสินเอาไว้ว่าการที่ศาลอุทธรณ์ยกอุทธรณ์เนี่ย เพราะเป็นอุทธรณ์ต้องห้ามแบบนี้ไม่ถือว่าเป็นกรณีศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องโจทก์ตามความหมายของมาตรา220เพราะฉะนั้นไม่ต้องห้ามฎีกาตาม220ครับ โอเคนะฮะถ้าเกิดว่าท่านไม่รู้ฎีกาเนี่ยถ้าท่านคิดเองเนี่ยท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยก็อุทธรณ์มันก็เป็นคำฟ้องไม่ใช่เหรอนะครับคำฟ้องอุทธรณ์ไงเพราะฉะนั้นศาลอุทธรณ์ยกอุทธรณ์มันก็คือยกฟ้องไม่ใช่เหรอ ก็น่าจะต้องห้ามใช่ไหมฮะไม่ใช่ครับถ้าท่านไม่รู้แนวฎีกาท่านเสร็จเลยนะครับไม่ใช่นะครับการยกอุทธรณ์เนี่ย ไม่ถือเป็นการยกฟ้องตามความหมายของ220เพราะฉะนั้น ฎีกาได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับช้าก่อนนะครับไม่ได้หมายความว่าจะฎีกาอะไรก็ได้นะครับ แม้มันจะไม่ต้องห้ามฎีกาตาม220ก็ตามนะครับแต่ถ้าท่านจะฎีกาสู่ศาลฎีกาเนี่ยท่านฎีกาได้ประเด็นเดียวเท่านั้นครับ คือท่านจะต้องฎีกาว่า อุทธรณ์ของผมเนี่ยมันไม่ได้ต้องห้ามซะหน่อยเพราะฉะนั้นการที่ศาลอุทธรณ์พิพากษายกอุทธรณ์เนี่ย เป็นการไม่ชอบครับขอได้โปรดศาลฎีกาพิพากษากลับให้ศาลอุทธรณ์ช่วยรับอุทธรณ์ของผมทีครับได้โปรด ได้ประเด็นนี้เท่านั้นนะเพราะอะไรฮะเพราะว่าการฎีกาเนี่ย จะต้องเป็นการโต้แย้งคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอุทธรณ์ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อศาลอุทธรณ์บอกว่าอุทธรณ์ต้องห้ามตามกฎหมายถ้าคุณจะฎีกาเนี่ยคุณก็ต้องโต้แย้งคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ เพราะฉะนั้นคุณฎีกาได้ประเด็นเดียวเท่านั้นแหละก็คือประเด็นว่าอุทธรณ์ผมเนี่ยไม่ต้องห้ามครับ คุณจะไปฎีกาประเด็นอื่นไม่ได้นะ เช่นจะไปฎีกาโต้แย้งคำพิพากษาศาลชั้นต้นไม่ได้ นะ <laughs> ครับ จะไปฎีกาว่าเฮ้ย จำเลยมันกระทำผิดศาลชั้นต้นมายกฟ้องผมได้ไงพยานหลักฐานผมฟังได้ครับอย่างเงี้ยไม่ได้ครับเพราะถือเป็นการฎีกาใน มันไม่ใช่การฎีกาโต้แย้งศาลอุทธรณ์อ่ะมันเป็นการฎีกาโต้แย้งคำพิพากษาศาลชั้นต้นเพราะฉะนั้นไม่ชอบด้วยมาตรา216โอเคนะฮะแม้จะไม่ต้องห้ามตาม220ก็ตามแต่มันไปต้องห้ามตาม216แทน นะครับซึ่งประเด็นฎีกามาแรงของเราในวันนี้ก็เป็นประเด็นนี้ด้วยนะครับถ้าลองดูครับฎีกาที่ 126/2566 ข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้นะครับโจทก์ฟ้องข้อหายักยอก นะโจทก์เป็นราษฎรนะครับฟ้องข้อหายักยอกศาลชั้นต้นไต่สวนมูลฟ้องเสร็จ ก็เห็นว่าคดีไม่มีมูลพิพากษายกฟ้อง อันนี้แน่นอนครับเป็นยกฟ้องตรงๆนะครับต่อมาโจทก์ก็อุทธรณ์เดอุทธรณ์บอกเฮ้ยคุณยกฟ้องผมได้ไงพยานหลักฐานผมมีมูลนะครับ พยานหลักฐานผมมีมูลครับซึ่งเป็นการอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริง นะ อุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงก็พยานหลักฐานผมฟังได้ว่าคดีมีมูลครับเป็นปัญหาข้อเท็จจริงปรากฏว่าศาลอุทธรณ์บอกว่าอุทธรณ์โจทก์ต้องห้ามครับพิพากษายกอุทธรณ์ ซึ่งเข้าใจว่าคงเป็นไปตามมาตรา193ทวิแหละนะครับเพราะว่าโจทก์มันฟ้องข้อหายักยอกนะครับซึ่งอัตราโทษไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 เพราะฉะนั้น ต้องห้ามอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงตาม193ทวินะครับเพราะฉะนั้นการที่ศาลอุทธรณ์ยกอุทธรณ์เนี่ย ถูกต้องแล้วนะครับถูกต้องแล้วแต่จริงๆเนี่ยนะฮะ ถามว่าถ้าโจทก์จะฎีกาต่อเนี่ย มันฎีกาได้ไหมมันต้องห้ามตาม220ไหม นะนี่คือประเด็นแรก คำตอบก็คือ ไม่ต้องห้ามครับเพราะว่าศาลอุทธรณ์เนี่ย ไม่ได้ยกฟ้องครับเป็นการยกอุทธรณ์ เพราะเหตุเป็นอุทธรณ์ต้องห้ามซึ่งกรณีแบบนี้เราได้เรียนกันมาเมื่อกี้นี้ว่ามันมีฎีกาปี63บอกว่าแบบนี้ไม่ใช่กรณียกฟ้องตาม220โจทก์จึงฎีกาได้นะครับถ้าลองดูนะครับ เห็นไหมฮะศาลฎีกา 126/256 บอกว่า กรณีแบบนี้ไม่ใช่กรณีที่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องโจทก์เพราะว่าศาลอุทธรณ์เป็นการยกอุทธรณ์ไม่ใช่ยกฟ้องดังนั้นจึงไม่ต้องห้ามฎีกาตามมาตรา220เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นฎีกาได้แต่ว่าช้าก่อนไม่ใช่ว่าจะฎีกาว่าอะไรก็ได้นะครับเพราะคุณสามารถฎีกาได้ประเด็นเดียวเท่านั้นคือคุณจะต้องโต้แย้งคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ คุณจะต้องฎีกาว่า อุทธรณ์ของผมเนี่ยมันไม่ได้ต้องห้ามครับเพราะฉะนั้นการที่ศาลอุทธรณ์บอกว่าอุทธรณ์ผมต้องห้ามและยกอุทธรณ์เนี่ยไม่ชอบขอให้ศาลฎีกาโปรดพิพากษากลับให้ศาลอุทธรณ์เนี่ยโปรดรับอุทธรณ์ของผมไว้พิจารณาด้วยเถิดครับแบบนี้นะครับแต่ปรากฏว่าคดีนี้ฮะ โจทก์มันดันฎีกาว่าอย่างนี้โจทก์ฎีกาว่าพยานหลักฐานชั้นไต่สวนมูลฟ้องมีน้ำหนักเพียงพอที่จะคดีจะมีมูลศาลชั้นต้นต้องประทับฟ้อง ซึ่งเห็นไหมฮะโจทก์มันโต้แย้งคำพิพากษาศาลไหนฮะมันไม่ได้โต้แย้งคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เลยครับมันไปโต้แย้งคำพิพากษาศาลชั้นต้นนู่น เห็นไหมเพราะฉะนั้นคดีนี้แม้ไม่ต้องห้ามฎีกาตาม220ครับแต่เป็นฎีกาที่โต้เถียงดุลพินิจในการรับฟังพยานหลักฐานของศาลชั้นต้นโดยไม่ได้โต้แย้งคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เลยครับว่ามันไม่ถูกต้องอย่างไร ดังนั้นฎีกาของโจทก์จึงเป็นฎีกาที่มิได้โต้แย้งคำพิพากษาศาลชั้นอุทธรณ์เห็นไหมฮะเป็นการไม่ชอบตามมาตรา216นี่ฮะ เห็นไหมแม้จะไม่ต้องห้ามตาม220แต่คุณฎีกาได้ประเด็นเดียวเท่านั้นคือคุณต้องโต้แย้งศาลอุทธรณ์อันนี้คุณดันมาโต้แย้งศาลชั้นต้นล้วนๆเพราะฉะนั้น คุณจึงต้องห้ามตาม216นั่นเองเห็นไหมฮะถ้าเกิดว่าท่านตอบไม่ครบประเด็นเนี่ยท่านจบเลยนะฮะถ้าเกิดว่าท่านไม่รู้ประเด็นเนี่ยแล้วท่านไปตอบแต่220อย่างเงี้ยนะครับอ่านฎีกาไม่ครบเนี่ยท่านก็เสร็จเหมือนกันนะครับตอบผิดธงอาจจะได้คะแนนแค่ครึ่งเดียวหรือน้อยกว่านั้น นะครับเพราะฉะนั้น ท่านอ่านฎีกาอ่านให้ครบนะครับมันมีประเด็นนี้ด้วยนะมีประเด็น216ด้วย โอเคนะครับเอาละก็เป็นอันจบประเด็นของเราวันนี้นะครับสรุปอีกทีนึงนะครับ ศาลชั้นต้นยกฟ้องศาลอุทธรณ์บอกยกอุทธรณ์เพราะเป็นอุทธรณ์ต้องห้าม ในประเด็นตามบทบันเนี่ยตั้งมาประเด็นเดียวครับว่าต้องห้ามตาม220ไหมคำตอบคือไม่ต้องห้าม แต่ท่านระวังไว้มันยังไม่จบไงนะครับฎีกาเนี่ยติวเตอร์เอามาบอกให้ต่อแล้วว่ามันยังไม่จบแม้มันไม่ได้ต้องห้ามตาม220แต่ว่ามันต้องห้ามตาม216ครับเพราะว่าคุณไม่ได้ฎีกาโต้แย้งศาลอุทธรณ์คุณดันไปฎีกาโต้แย้งศาลชั้นต้นมันจึงต้องห้ามตาม216นั่นเองโอเคนะฮะก็ขอจบประเด็นรายการมาแรงของเราไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายการมาแรงนะครับก็ท้ายที่สุดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสำคัญนะครับสวัสดีครับ